สวัสดีครับ ผมนาย Anucha สาบัว จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ วิทยาเขตปราจีนบุรีครับ ผมจะมาสร้างโครงสะพานด้วยโปรแกรม SUT Structor นะครับ ขั้นตอนแรกไปที่ Option แล้วเลือกที่ Unit ครับ อันแรกตั้งค่าเป็นหน่วยเป็นเมตรนะครับ อันที่สองตั้งค่าหน่วยเป็นกิโลนิวตันนะครับ กดโอเคครับ แล้วมาเลือกที่ End Member in End ครับ X ตรงนี้เป็นหน่วยเป็นเมตรที่เราตั้งไว้นะครับ ชิ้นส่วนที่หนึ่งผมตั้งเป็น1เมตร เป็น2เมตรนะครับ ชิ้นส่วนที่สองผมตั้งเป็น4เมตรครับ ตรงนี้ผมตั้งเป็น2เมตรครับ สร้างตามผลได้เลยนะครับ เรากดที่ View ครับ แล้วกด Feature Unity ครับ แล้วก็ Zoom All ครับ ถ้าของเพื่อนๆไม่ขึ้น ว่าเรามีชิ้นส่วนอยู่กี่ชิ้นนะครับ กดที่ View นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ Member Number นะครับ ก็จะขึ้นครับ แล้วเรามาสร้างจุดรองรับนะครับ ที่ลูกศรลงตรงนี้ครับ แล้วเลือกที่ Pin Support ครับ จุดที่หนึ่งครับ จุดที่สองครับ เราจะมาใส่แรงครับ ไปที่ Member Load ครับ เราจะใส่คานที่สองครับ เรามาเลือกที่ Consistent Load ครับ อันนี้จะเป็นแรงแบบกดลงนะครับ P เราจะใส่ 10 กิโลนิวตันนะครับ x 1 นี่เราจะใส่เป็น0ครับ ได้อย่างเงี้ยเรากดที่คานเดิมครับ ไปที่อันเดิมครับ P เราจะใส่เป็น 20 กิโลนิวตันนะครับ x 1 เราจะใส่เป็น 4 เมตรครับ นี่ครับ แล้วเราอยากทราบว่าจุดรองรับมีค่าเท่าไหร่บ้าง และมีแรงใดมากระทำบ้างนะครับ เราไปกดที่ครับ support reaction ครับ จุดรองรับที่ 1 ครับ แกน x นะครับ เราก็จะได้ 35 กิโลนิวตันนะครับ จุดรองรับที่ 2 นะครับ ลูกศรชี้เข้านะครับ แกน x ครับ 35 นิวตันครับ แกน y ลูกศรชี้ขึ้นนะครับ 30 กิโลนิวตันนะครับ แล้วเรามาที่นี่ครับ Member Information ครับ คลิกลูกศรลงครับ แล้วเลือกไปที่ Design Main Lock ครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น Member ครับ เป็นชิ้นส่วนของโครงสร้างเราครับ ช่องที่ 1 ครับ จะเป็นแรงอัดครับ ช่องที่ 2 เป็นแรงดึงนะครับ ช่องที่ 3 เป็นแรงเฉือนนะครับ แล้วช่องที่ 4 ครับ เป็นแรงที่หมุนรอบคานนะครับ นี่ครับ ผมก็จานคานจานชิ้นส่วนที่มีแรงอัดสูงสุดนะครับ อยู่ที่ 33.54 กิโลนิวตันนะครับ แรงดึงนะครับ อยู่ที่ชิ้นส่วนที่ 6 ครับ 35 นิวตันครับ แรงเฉือนไม่มีครับ แรงที่หมุนรอบคานก็ไม่มีครับ ขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ